สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะจะมาบอกว่าใน S&P500 เนี่ยจะมีบริษัทอะไรบ้าง โดยจะเรียงลำดับจากบริษัทที่มีน้ำหนักมากไปถึงน้ำหนักน้อยนะคะ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทและทางขวาจะเป็นตัวย่อที่ใช้เทรดหุ้นกันนะคะ ไปดูกันเลย บริษัทแรกนะคะ Apple ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ บริษัทที่ 2 ค่ะ Microsoft Corporation ก็เป็นบริษัท Microsoft นั่นเอง บริษัทที่ 3 Amazon ค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก 4 เป็น Facebook 5 กับ 6 เนี่ย Alphabet นะคะ เขาเป็นบริษัทแม่ของ Google นั่นเอง แต่จะแตกต่างกันตรงที่ ลำดับที่ 5 เนี่ยจะเป็น Class A และลำดับที่ 6 จะเป็น Class C ซึ่ง Class C เนี่ยจะแยกตัวออกมาจาก Class A อีกทีหนึ่งนะคะ บริษัทที่ 7 berkshire hathaway เป็นบริษัทของคุณปู่ Warren Buffett นั่นเองทำหลายอย่างมากมายเลย บริษัทที่ 8 นะคะ JP Morgan เป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงินและการลงทุนค่ะ บริษัทที่ 9 นะคะ Tesla ทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินคุ้นหูกันมาบ้าง เป็นบริษัทที่ผลิตจำหน่ายรถพลังงานไฟฟ้านั่นเอง 10 ค่ะ Johnson Johnson เขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาค่ะ มีเครื่องมือแพทย์ด้วย ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในไทยที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนนะคะ มีแคฟฟี่ Clean and Clear Modess Neutrogena นะคะ Johnson Baby Tylenol ผ้าอนามัยด้วยนะคะ แบบสอดที่ชื่อว่า OB นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ผลิตวัคซีนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ บริษัทที่ 11 United Health Group Incorporate นะคะ เขาทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเฉพาะทางค่ะ ต่อมาบริษัทที่ 12 นะคะ Visa ก็คือเป็นบัตร Visa บัตรเครดิตนั่นเอง 13 ค่ะ Home Depot นะคะ เป็นธุรกิจค้าปลีกขายอุปกรณ์ก่อสร้างต่อเติมบ้านนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็คือเป็น Home Pro บ้านเรานั่นเอง ต่อมาค่ะ Nvidia นะคะ Corporation เป็นบริษัทเทคโนโลยีค่ะ ผลิตการ์ดจอ หรือว่าพวก หน่วยประมวลผลด้าน กราฟิกอะค่ะ ที่ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมาบริษัทที่ 15 ค่ะ Procter and Gamble Company นะคะ P&G P&G นี่พวกเราอาจจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Downy Pantene Olay Oral-B เป็นต้นนะคะ ต่อมาบริษัทที่ 16 Walt Disney Company นั่นเองก็พวกเกี่ยวกับ Disney ทั้งหลายนะคะ ต่อมาบริษัทที่ 17 ค่ะ Mastercard ก็คือบัตรเครดิตบัตรต่างๆในธนาคารนั่นแหละแต่เป็น Mastercard นะคะ ต่อมา 18 ค่ะ Bank of America ก็คือเป็น Bank of America ค่ะ แบงก์อยู่ที่อเมริกานะคะ 19 ค่ะ PayPal นั่นเอง 20 Comcast Corporation นะคะ เป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านความบันเทิงค่ะ ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 21 Exxon Mobil Corporation นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันปิโตรเลียมนั่นเองที่รู้จักกันในนาม Esso 22 Verizon Communication นะคะ เป็นธุรกิจไร้สาย เป็นทำเกี่ยวกับพวกโทรคมนาคมค่ะ 23 คือ Adobe นะคะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นั่นเอง 24 AT&T นะคะ ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเป็นเกี่ยวกับโทรคมนาคมเหมือนกัน ต่อมา 25 นะคะ Intel Corporation เป็นบริษัทผลิตชิปสารกึ่งตัวนำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ 26 Cisco System นะคะ บริษัทที่จำหน่ายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เครือข่ายอุปกรณ์โทรคมนาคมเช่นกัน 27 นะคะ Pfizer ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้เป็นเด็ดขาดเป็นบริษัทเวชภัณฑ์นะคะ ล่าสุดเขาก็มาผลิตวัคซีนโคโรนา 19 นี้นะคะ 28 Netflix ค่ะ ก็คือ Netflix ที่เราดูกันนี่แหละ 29 Coca-Cola Company โค้กนั่นเอง 30 นะคะ Abbott Laboratory นะคะ เป็นบริษัทยาค่ะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราพอจะรู้จักกันนะคะ ก็คือ Ensure เป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ใหญ่นั่นเอง ต่อมาค่ะ 31 Chevron Corporation นะคะ ทำเกี่ยวกับเป็นอุตสาหกรรมพลังงานค่ะ เขาสำรวจผลิตขนส่ง และจัดจำหน่ายพวกก๊าซธรรมชาติ รวมถึงเคมีภัณฑ์ด้วย 32 FY นะคะ เป็นบริษัทยาเช่นกัน 33 Pepsi ค่ะ ก็คือ Pepsi นั่นเอง 34 Salesforce นะคะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว 35 นะคะ Merck เป็นบริษัทยาค่ะ 36 นะคะ Walmart เป็นบริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่ค่ะ 37 Wells Fargo Company นะคะ เป็นสถาบันการเงินค่ะ 38 Thermo Fisher Scientific เป็นผู้นำทางด้านบริการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ พวกเกี่ยวกับงานวิจัย ผลิตยา 39 Accenture นะคะ ผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมีเดียและดิจิทัลค่ะ 40 นะคะ Broadcom เป็นธุรกิจซอฟต์แวร์ โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ 41 McDonald ที่เรากินกันนั่นเอง 42 Nike ค่ะ 43 Medtronic นะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ 44 Texas Instruments Incorporated นะคะ ผู้ผลิตเครื่องคิดเลข แล้วก็เป็นไมโครโปรเซสเซอร์และประมวลผลสัญญาณดิจิตอลขนาดใหญ่ค่ะ 45 นะคะ Costco Wholesale Corporation เป็นบริษัทค้าปลีกพวกค้าส่ง wholesale ขนาดใหญ่นะคะ พวกขายส่งนั่นแหละ ในเท็กซัสนะคะ บริษัทนี้อยู่ในตลาด NASDAQ ด้วยเนาะ 46 นะคะ Danaher Corporation เป็นบริษัทที่ออกแบบผลิต และทำการตลาดสำหรับผู้บริโภคสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพด้วย 47 นะคะ Honeywell International นะคะ เป็นบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงของอเมริกานะคะ ที่ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะผลิตเกี่ยวกับการบินค่ะ แล้วก็อวกาศพวกยานยนต์ต่างๆนะคะ ถัดมา 48 ค่ะ Citigroup ก็คือสถาบันการเงิน Citibank นั่นเองนะคะ 49 นะคะ Linde เป็นบริษัทก๊าซในอุตสาหกรรมค่ะ และ 50 นะคะ Eli Lilly and Company ค่ะ เป็นบริษัทยาเช่นกัน ใน 50 บริษัทแรกนี้นะคะ มีบริษัทค่อนข้างหลากหลายค่ะ แต่ที่เห็นเยอะๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกบริษัทยา พวกเครื่องมือการแพทย์แบบนี้นะคะ ก็จะเยอะหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปก่อน 50 บริษัทเนาะ แล้วเดี๋ยวตามไปในคลิปหน้า บ๊ายบาย